ครับมาชมคลิปกันต่อเลยครับ นาแรกนะเพื่อน นาแรกยังไม่นั่นเลย อันนี้อยู่ไร่ลุงน้อยชาวไร่นะ มันนะเข็นอยู่ที่ไร่ลุงน้อย ควันเลยเพื่อน โอ้เพื่อนร้อนนะกำลังร้อนเลยนะตอนนี้ โอ้เพื่อนดันยาวนะ ดูอีกคันนะเพื่อน คันนี้จะเป็นคูโบต้า104นะเพื่อนนะ เพื่อนนี้นะจะถึง จะสุดแล้วจะสุดหัวแล้วฝาออยอ่ะ แล้วก็ข้ามไปงูนอีก คนละสองหน้านะเพื่อน สองฟากอย่างเงี้ย สุดนะเพื่อน รถอืดเลย เพื่อนยุบนะ เพื่อนจมอีกคันเลยนะ จมคันที่สองนะเพื่อน เพื่อนเดี๋ยวน่าจะรอคันใหญ่นะ รอคันใหญ่มาดึงทีเดียวช่วยกัน เพื่อนเลยคันนะคันริมนี้ คันริมนี้น่าจะออกมาแล้วก็ตีโค้งเลยนั่นเพื่อนนะ เพื่อนตอนนี้ก็พ่วงงอนะ งอแล้วไถใหญ่ไปหมดเลยนะ ไม่ก็ติดนะ เพื่อนโดนท่อนะร้อนลงเลย เออสายใหญ่มันติดนะเดี๋ยวดันเพื่อนเมื่อกี้ตรงนู้นก็ติดอีกคันแล้วนะ RT 140ก็จมไปล้อเดี๋ยวต้องเอารถไถใหญ่ไปดึงเนี่ยเพื่อน ลึกนะเพื่อนเนี่ยจมมิดล้อเลยนะ ก็ลุงน้อยลงผ่าน3ไปด้วยนะ เออดังนะ ขึ้นเลยนะเพื่อนขึ้นเลยนะ เพื่อน ล้อหน้าขวางเต็มเลยนะ ล้อหน้าขวางเพื่อน ไปขูดดินแป๊บ ขูดดินล้อ แล้วหนุนไม่มา เขาไม่ใช่พวงมาลัยเขาคนขับเขาไม่หักนะคนขับคือมันเก่งเก่ง เก่งนั่นก็ดึงพวงมาลัยดึงคืนดึงตึงเลย โอ้ยทางนะ เดี๋ยว เพื่อนขึ้นเลยนะเพื่อน เพื่อน ขึ้นเนินนะ ซุดนะซุดตลอดเลย แถบโน้นนั่นเพื่อนซุด เอียงเลยนะตอนเนี้ย ขึ้นถนนเลยดูแล้วนะ ไปนะ รถใหญ่นะเพื่อนเนาะขึ้นง่าย เพื่อนนะซุดตลอดนะ เพื่อนซุดตลอดเลย อันนี้น่าจะดึงหน้านะเพื่อน
แต่ถ้ามันสุดดึงยาวเลยนะ เออถ้ามันเอาไปไม่หมดก็พรุ่งนี้มาเอาใหม่ ถ้าไม่หมดก็ยาวไปนู่นเลย
มันคือแนนเพื่อน เอานะเพื่อน ขึ้นไปเลยนะถ้าเกิดสุดก็ต่อขึ้นถนนเลยนะเพื่อนเดี๋ยวดูว่าจะสุดไหม เพื่อนจะสุดก็ขึ้นถนนเลยนะเดี๋ยวดู โอ้สุดนะเพื่อน เพื่อนอาจจะขึ้นถนนเลยนะ พอล้อหลังนี่สุดตลอดเลยนะเพื่อนเนี่ย ล้อหลังเนี่ยสุดตลอดเลย สุดมาเป็นทางเลยนะ เพื่อนเนี่ยสุดตรงนี้สุดยวบเลย เพื่อนจะรอนะรอคันใหญ่
ไม่ต้องร้อนเอา
คนนี้นะล้อหลังอูดขึ้นแล้วเพื่อน เบาเบาเบา เพื่อนขึ้นถนนนั่นเพื่อนขึ้นถนนนะ โอ้เพื่อนต้องใช้รถใหญ่นะ ใช้ฟอร์ดสองเพลานั่นเพื่อนงานเนี้ย เมื่อตอนนี้ก็อยู่ในไร่อีกนะอีก3 คันนะ น่าจะวนออกทางเก่าเพื่อนนะเลี้ยวแล้วนะ แรงๆเลยเพื่อนคันนี้ นะ แรงๆเลยเพื่อน
พวกก่อนหน้าเลย แต่ถ้ามันติดก็ให้เดี๋ยวเขาได้ดันตูดได้ ล้นไงวะ ก็ไม่ล้นเลย เต็มตูดนั่นเลยนะ ล้นขาวเลย
รอคันใหญ่นะเพื่อน คันใหญ่เข้ามากำลังมาดันนะเพื่อน สุดไปแล้วเพื่อน เหมือนดันหน้าถ้าดันหลังคันเดียวไม่นั่นนะ ต้านกันไม่ไหวเพื่อนดึงหางไม่ไหวต้องช่วยดึงอีกคันนะ คันหน้าช่วยดึง เพื่อน แล้วขวานตั้งกันไปนะ เพื่อนเลยต้องดันตัวนะเพื่อนนะ ขวานกบเลยเพื่อน เราจุบดันแล้ว โอ้เดี๋ยว โอ้บอ โอ้เพื่อน เพื่อนเมื่อกี้คันหน้าหยุดก็คันหลังดันอยู่เลยก็นานเลยนั่นเพื่อน โหกีฟัดนะเพื่อน อันตรายเลยคือเมื่อนะเพื่อน ก็จะไม่มีรถคันใหญ่ขึ้นไม่ได้นะ
ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ